นี่ผมก็มาอยู่กับคันนี้ครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับผมแล้วก็นี่เป็นรถที่เพิ่งมา หนึ่ง เดือน แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่า หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยของเดิมจากติดรถเนี่ยแทบไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเจ้าของรถเป็นใครมายังไงกันนะครับ มาแล้ว พี่เกะสุดหล่อของเรานะครับผมพี่เกะนะครับ พี่เกะจะอายๆกล้องหน่อยประมาณนี้แต่ว่าถ่ายตัวเองใน TikTok นี้เยอะมากครับไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม TikTok
โอ้โห
หนุ่มติ๊งต้องนะครับครับ ก็ทำคลิปลง TikTok ไปติดตามได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นให้
ครับผม
โอเคครับจำชื่อช่องของตัวเองไว้เดี๋ยวบอกไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวค่อยส่งมาทีหลัง แต่ว่าหนึ่งเดือนที่ออกรถคันนี้ก็คือ แทบจะไม่เหลืออะไรเลย ไม่ชิ้นส่วนที่แบบเดิมๆมาจากโรงงานคือไม่เหลือเลย เออนะ อ่ะมามาดูกันตอนครับว่าเกะทำอะไรไปบ้างเนาะพี่โอเกะของเรา นะครับ มา ชิดเอาด้านบนก่อน
ชิวชิวครับ
เฮ้ยชิวก็เปลี่ยนแล้วบอก
เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยน ชิว เอ็ม ไอ เอ
ใกล้ๆใกล้ๆ
ชิว เอ็ม ไอ เอ ครับ
เอ็ม ไอ เอ นะครับ
ครับผม
แล้วทำไม ของเดิมมันเป็นทรงไหน ของเดิมมันมันโหนกไหมมันต่ำหรือมัน
ต่ำครับต่ำโหนกโหนกก็ต่ำอยู่ครับ
มันต่ำใช่ไหม
ครับผม
ก็เลยอยากได้มันสูงขึ้น
ครับ
มัน ถ้ามันสูงขึ้นมันจะดูสวยขึ้นหรือว่ามัน
ใช่ใช่ใช่ครับ
มันทำมันมันมีประโยชน์มากขึ้นไหม
เรื่อง aerodynamic ด้วยครับ
อ๋อ aerodynamic ด้วยนะ เอาแล้วทำไมชอบสี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดคือใคร
จริงๆหนึ่งปีมีห้าสิบสองสัปดาห์ครับ ผมเกิดสัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดพอดี ปลายปี
อ๋อมีที่มาด้วยมีที่มาด้วยครับโอ้ เออเอาเรื่องว่ะนะครับ อ่านะครับนี่สี่สิบเจ็ดเป็นเขาเกิดสัปดาห์ที่สี่สิบเจ็ดเฮ้ยมีใครบ้าแบบนับสัปดาห์ไหม <laughs> ปกติไม่มี ใครว่านับสัปดาห์นะโอเคมาดูกันต่อครับชิ้นต่อไป
ไฟเลี้ยวครับ
ฮะ
ของ Magtech
เดี๋ยวปกติก็คือไฟเลี้ยวมันจะติดอยู่กับ
กระจกครับ
กระจกเนาะแต่ว่าอันนี้เปลี่ยนมาเป็นนี้
มองข้าง
ใช้งานได้จริงเลย
ครับผม
เออ สวยครับ ตามเลย มาอะไรต่อ
แล้วก็ นี่ครับ แอล อี ดี หลอดไฟ
อ๋อข้างในเปลี่ยน
ครับผม
เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ข้างในนะครับเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นหรือยังเอ่ย สวยนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุมสวยมากเลยมุมภาพสวยมาก เฮด ได้แคปภาพนี้ไว้ก่อน สวยครับอ่ะต่อมา
อะไรอะไร ก็นี่ครับ
ด้านบน
แผงคอคาร์บอน
แผงคอคาร์บอน
ครับ
อันนี้เป็นของอะไรครับ
ของวูด วูดครับ
ของวูดนะครับพี่วุฒิพี่วุฒินะครับ
หรือวูด
เป็น
เพียวคาร์บอน
เพียวคาร์บอนเลยใช่ไหมครับ สวยงาม แล้วก็อันนี้ปกติมาอย่างนี้ไหม
ไฟฟ้าจากโรงงานเลยครับ
ตัวนี้เป็นไฟฟ้าโรงงานใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงบ้างการใช้งานมัน โอเคไหมเท่าที่
ก็ก็ดีกว่าไม่มีครับ แต่ก็ยัง ถ้าผมก็ต้องเป็นแมนนวลนะครับ ถึงจะ
ยังยังรู้สึกว่าชอบแมนนวลอยู่นะครับ อันนี้มีอาการหน่วงนิดๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ครับผม
อย่างว่าอะไรเนาะไฟฟ้าเนาะ
รู้สึกได้ตอนที่กระแทกคันเร่งออก รู้รู้เลยครับรู้
ตอนที่เรากระแทกคันเร่งออกไปเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
รู้แล้วว่ามันทำงานไม่ทัน
ครับ
ถ้าเกิดมีอาการ
อ่าพูดดังได้นะพี่เก๋เด้อเสียงไมค์มันไม่เข้ามาต่อไปชิ้นนี้ข้างบนแล้ว
ครับผม
ว่ากันต่อ
ก็นี่ครับ กันรอยคาร์บอน
โอ้โหหนึ่งเดือนคุณผู้ชมมามาอุ้ย ลูกลม <laughs> หนึ่งหนึ่งเดือน
ครับผม
ใส่มากันรอยคาร์บอนด้านบนกันถัง ต่อครับ
แล้วก็กันล้มครับ
อ่าอันนี้ชิ้นแรกเลยหรือเปล่าที่ใส่เข้าไป
ก็น่าจะเป็นชิ้นแรกๆเลยครับ
ชิ้นแรกๆเลยนะครับที่ออกมาแบบหนึ่งเดือนแล้วใส่เลย เฮ้ยอันนี้ก็ไม่ใช่นี่อันนี้ก็
ครับกันแข้งก็ด้วยครับ
ใส่ใหม่เหมือนกัน
ครับ
ว้า
แล้วก็กาดหม้อน้ำ
การหม้อน้ำตรงนี้นะครับ เออ ตัวนี้ต้องใส่เนาะเพราะว่าหินเนาะ
ครับผม
ยางทุกวันนี้แบบยางมันจับถนนมากหินไปโดน
ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ
quickshift นี่มาจากโรงงานเหรอ
ครับผม อัพดาวจาก โรงงาน
up down ไหม
ครับผม
up down จากโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่
เออว่ะ โหเมื่อกี้ขี่ตามมานะครับโอ้โหตุบตับตุบตับตุบตับ
<laughs>
เสียงดีมาก อ่ะ
ไฟเลี้ยวครับ
ต่อ ไฟเลี้ยวด้านหลัง ใช้เป็นของอะไรครับเนี่ย
ของไอ้อะไรนะงานไทยผมจำไม่ได้ครับ
อ่ะ เอาแล้วทำไมอ๋อ ตกใจว่ะ อะไรนั่นน่ะ ถ้าอากาศยาน ขออินเสิร์ตภาพวะ มาฝั่งนี้บ้างครับเรามาดูฝั่งนี้กันบ้าง
ท่อครับไม่ใช่ท่อ
ฝั่งนี้เป็นท่อนะครับ ฝั่งนี้เป็นท่อนะ
ไดนามิกครับผม
Dynamic ผมคุ้นชื่อนี่มากเลยมันมันมีเยอะมากเลยที่เขา สงสัยกำลังมาแรงป่ะ
ครับ
เป็นท่อ
ที่จริงผมใช้รถผมใช้ท่อไดนามิกมาสามใบแล้วครับ
สามใบแล้วป่ะ
ใช้แต่ท่อไดนามิก
โอ้ แต่ลั่นมากนะครับลั่นแล้วเพราะด้วยนะครับลั่นแล้วเพราะ ฝั่งทางนี้ก็เหมือนกันนะครับการแคร้งกัน กันล้มนะครับใส่มาเรียบร้อยแล้ว หนึ่งเดือนที่ผ่านมาคือแบบ ซื้อมาปุ๊บเนี่ยโอ้โห ของเดิมจากโรงงานนี่ถอดหมดเลย ไม่ถูกใจเก๋ <laughs> ไม่ถูกใจเก๋
เนี่ยมีอกล่างครับอกสนาม
เออผมว่าอยู่มันเต็มขึ้น นี่น่าเหรอรถคันนี้ถึงดูแบบแบบสปอร์ตแบบแน่นขึ้น เต็มขึ้น ใส่อกล่างมานี่เองของอะไรครับเนี่ย
ไออืมจำชื่อไม่ได้ครับ สั่งจากพี่แกทางเฟซเฟซบุ๊กเนี่ย
โอ้แต่แต่ แซด เอ็กซ์ สิบ เนี่ยเป็นเป็นรถที่หาของแต่งง่ายเพราะว่าเยอะมากนะครับ
ราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ก็ถือว่ากำลังดี
อ่ะอย่างเงี้ยนะครับใครที่อยากออก แซด เอ็กซ์ สิบ นะครับก็ต้องถามพี่เกศแล้วว่าราคาเท่าไหร่
เจ็ดแสนเก้าพันบาทครับ สด
เงินสด เจ็ดแสนเก้าพันบาทนะครับนะโอ้โห
เงินสดที่อยู่ ถ้าผ่อนก็บวกดอกเบี้ยไปอีกแสนหนึ่ง
อ่ะก็เป็นปกติ
ครับผม
ของราคาที่ที่ทุกคนที่ซื้อรถก็จะโดนดอกเบี้ยกันอยู่ประมาณแสนหนึ่งแต่ว่าแสนหนึ่งในที่นี้ก็คือสี่ปีห้าปีหกปีแล้วแต่
อ่าครับ
นะครับก็จะโดนกันอยู่ประมาณนี้แต่มันก็โอเคแหละนะครับแต่ แซด เอ็กซ์ สิบ เป็นรถที่ค่อนข้างจะเรียกว่าให้มาพอสมควรเลยเนาะ
ก็
ด้านหน้าก็คือ Brembo ตัวนี้ก็คือของมันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ให้ของมาเยอะอยู่ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ชุกอัพชัว
โบ้ ครับโชว์ว่า
อันนี้ล่ะอันนี้ของเดิมมันมาเลยปะ
จากโรงงานเลยครับ
จากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
จำนวนนี้
อันนี้เบอร์สิบหก
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าต่อไปก็คงจะปรับเปลี่ยนเป็น
สิบเก้าแล้วนะครับ
สิบเก้า สิบเก้าคือมั่นใจกว่ามากขึ้นอีกนะครับแต่โรงงานก็เขาเคลมมาว่าสิบหกเนี่ยเอาอยู่
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าเวลาแบบคนหนักๆหรือว่าฉุกเฉินมาเนี่ยสิบเก้านะครับเอาละทุกคนทุกคนคงน่าจะอยากฟังเหมือนผมแล้วใช่ปะมาดูว่า dynamic ลั่นขนาดไหนกันดูมาครับเอาซะหน่อยครับเดี๋ยวรอบเดินเบาก่อนนะนี่ครับเสียงรอบเดินเบาลั่นๆประมาณนี้อ่ะเกะลองโอ้ไหวแล้ววะไม่ไหวขี้หูไหลครับขี้หูเล็ดขี้หูจะเล็ดครับผมคุณผู้ชมเอาละหอมปากหอมคอแต่ครับโอเคครับเอาเป็นว่าขอบคุณพี่เกดมากๆนะครับน้องๆทุกคนครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจ็บหูอีหลีวะ
จริงๆเขาเบิ่นประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นสองนี่สิแตกทุกหลอก็ได้ครับ
โอ้พอไหวเด้
แม่นเจ้าคนน่ะบ่ไหวคนฟังบ่บ่ไหว
คนพอไหวหูหูพอไหวเลย
แต่นี่
ว้า เจ็บเจ็บอีหลี โอเคครับผมทุกคนครับก็อย่าลืมติดตามพี่เกะทางด้าน TikTok นะเดี๋ยวผมไปขึ้นให้นะครับใครที่อยากดูพี่เกะลง TikTok เด้อ นะครับ โอเค สวัสดีครับ แสบหูอีหลีวะ